พวกแกไม่รู้ใช่ไหมการดูแลรักษาคอนแทคเลนส์รายเดือนตั้งแต่ต้นจนจบเป็นยังไง ใครรู้แล้วก็เลื่อนผ่านไป ส่วนใครยังไม่รู้ดูให้จบแล้วทำตาม พวกแกจะไม่ตาอักเสบเพราะคอนแทคเลนส์ขั้นตอนแรกเลยเราต้องล้างตลับให้สะอาดก่อน เอาตลับไปล้างด้วยน้ำเปล่า และเอาน้ำยาแช่คอนแทคเลนส์ฉีดเข้าไป เอานิ้วถูๆอีกที สอง แกะคอนแทคเลนส์ออกมา สาม ใส่น้ำยาลงไปในตลับ เอาเลนส์ที่เราแกะเมื่อกี้ลงไปแช่ กดเลนส์ให้จมลงไปในน้ำยา แล้วแช่ทิ้งไว้ แปด ชั่วโมงก่อนนำมาใส่ สี่ แช่ครบเวลา แปด ชั่วโมงแล้วเอามาใส่ได้เลย หลังจากที่เราใส่เลนส์เสร็จแล้วต้องดูแลแบบนี้ หนึ่ง เลยเราต้องเอาน้ำยาเก่าเททิ้งก่อน แล้วใส่น้ำยาใหม่เข้าไป สอง ถอดเลนส์ออกมาแล้วเอามาล้าง จะล้างถูบนมือก็ได้ หรือถ้าใครมีเครื่องล้างคอนแทคเลนส์ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่ปกติมุกก็จะล้างถูบนมือแล้วก็จะใช้เครื่องล้างล้างอาทิตย์ละครั้ง สาม หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้ว เราก็เอาเลนส์ลงไปแช่ในตลับ กดเลนส์ให้จมลงไปในน้ำยาแล้วแช่ทิ้งไว้ แปด ชั่วโมงเหมือนเดิม สี่ อันนี้มุกแถมให้สำหรับใครที่ตาบอบบางแพ้ง่าย ให้ใช้น้ำเกลือล้างและถูคอนแทคเลนส์ก่อนใส่ เพราะน้ำเกลือจะทำให้ฤทธิ์ของน้ำยาแช่คอนแทคเลนส์เจือจางลง และลดโอกาสที่จะระคายเคืองหรือแสบตาได้ ทำแบบนี้วนไปได้เลย วันไหนที่เราไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์เราก็ควรที่จะเปลี่ยนน้ำยาแช่คอนแทคเลนส์ทุกวันด้วยนะ หากยังใส่ไม่ครบ สามสิบ วันแล้วรู้สึกว่าเลนส์เริ่มมัว เริ่มใส่ไม่สบายตาให้เปลี่ยนได้เลย อย่าฝืนใส่จนครบ สามสิบ วัน รุ่นที่มุกใส่จะเป็นรุ่นมิ้วสีเทา มุกชอบที่ใส่แล้วตามันเงาวาวเล่นแสงสวยมาก ใครชอบก็กดในตะกร้าได้เลย ใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับคอนแทคเลนส์เพิ่มเติมคอมเมนต์